เด้อ วันที่นี่สูเถอะเบิ่งเด้อสิเว้าให้สูฟังงานแต่ง ใหญ่ไป <coughs> มาดข้อเที่ยนึงนะป๋าลงตลาดแล้วว่ะเออ กดระบบเรคคอร์ดเลยเออเป็นนักข่าวแล้วสไทยข้างหลังเออ นายชบา มาในงานแต่ง มีเสี่ยวอยู่สกลนคร เรียกพ่อใหญ่สนอง แซ่ลิ้ม หรือธานีเนียมว่าลูกพี่ นายชบามีเสี่ยวอยู่ที่สกลนคร <coughs> เคยติดคุกอยู่ที่รจ.อุดรธานี นายชบา เป็นคนสกลนครโดยตรง นายชบา เป็นอดีตนักโทษชายอุดรธานี หลานเป็นจั่งใด สบายดี กลับบ้านก่อนเด้อเออบอกเฒ่าพ่อแล้วข่อยสบายดี อย่าไปบอกนะว่าข่อยอยู่กับผู้นั้นผู้นี้หาลางเทื่อแล้ว สิค้นประวัติข่อยหลายโพดเออ บัดทีนี้ นายชบา เป็นพี่น้องแท้ๆของนางใหม่ บ้านอยู่ต้นลำไยต้นนี้ <coughs> ของบ้านจำปา หรือ ไทยบ้านจำปา หรือวัดสุทัศน์ ขาเข้าอุดรสกลนครพนม นายชบามาในงานแต่ง บ้านหลังนี้ รู้จัก ประวัติของคนที่ชื่อ นางสาว อัชราธานิกุลดี เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันก็คือ โรงเรียนอาชีว ศึกษาอุดรธานี นายชบา นับถือนายอดิศักดิ์ธานีเนียมนั่งพูดอยู่ตรงจุดนี้ ร้านค้านายอดิเทพธานีซึ่งไม่ถึง ยังไม่ถึงเวลาเปิด เป็นหลานชายแท้ๆ อย่าลืมนะครับ ผมไม่รู้ว่านายชบา หรืออดีตนักโทษชาย เป็นเสี่ยวของใครอยู่ที่สกลนคร และเรื่องบางเรื่องบางอย่างก็คือ รายชื่อผมมันไปเข้าศาสนาคริสต์ ตอนที่เพิ่นไปเผยแพร่ หรือไปเผยแผ่ศาสนา อยู่ที่บ้านจำปาประชานุเคราะห์เดิม เปลี่ยนเป็นจำปาเฉยๆ อย่าลืมนะครับ ในบางสิ่งบางอย่างเมื่อมันยาก เราก็ต้องตัดออกไป อย่าเอาเข้ามาลกลุงลังกระดาษ ในการบริหารงาน เห็นหรือยังครับ ที่ผมถ่ายออกไปผมเรียนมาทั้งนั้น นี่แค่เบื้องต้นนั่นน่ะ ยังไม่ได้เห็นเลขรหัสศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็คือเป็นเลขรหัสของคอมพิวเตอร์ ก่อนที่จะพัฒนามาเป็น ตัวนี้ที่ผมบอกการทำงานอยู่ที่บ้านมีคนอยากรู้ วันนี้กูขอลา ส่งเอกสารมาให้กูให้ทำตัวไหน พิมพ์งานตัวไหน กี่เรื่องกำหนดกันไว้ เสร็จปุ๊บ ถูกไหมวะ ถูกไหมวะหรือเปิดวิดีโอดูมึงดูให้กูดิ ถูกไหมถูกไหม ตัวนี้แหละ ตัวที่มันอยากจะให้ภรรยามัน ทำให้มันเป็นหัดพิมพ์ ให้มันเป็น ไม่ใช่จะไปแบบ เรื่อง หรือเรียน เรื่อง หรือที่อะไรก็ช่างเวลาเคาะ กี่ครั้ง นี่คือหนังสือราชการอย่างแท้จริง ในการพูดแต่ละครั้ง การจ่ายเงินสด จ่ายเช็คเซ็นเช็ค บางคนบอกว่าเซ็นคอมเซ็นคอมไม่คอม ไม่เกี่ยวครับ ไม่จำเป็นต้องคอมหรือไม่คอมก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณมีเงินในบัญชี แล้วทีนี้คุณเอาสมุดเช็คออกมาจากธนาคาร อย่าลืมนะครับ คุณต้องมีการลงบันทึกไว้ ในแต่ละธนาคารอย่าลืมนะครับใครเอามากี่เล่ม แล้วอยู่ที่บ้านคุณต้องมีการบันทึก หรือกระดาษบันทึกอย่างง่าย เมื่อมีเมื่อมีมีคนหรือมีใครก็ช่าง ที่ต้องการจะเอาเช็คจากคุณ ไม่ใช่ว่าจะมาบอกว่า เซ็นคอมจ่ายวันนี้ไม่เซ็นคอมจ่ายวันนี้มันเป็นไปไม่ได้ เงินแค่นั้นที่อยู่ในธนาคาร และสำคัญที่สุดก็คือลายเซ็นของผู้ เซ็นอนุมัติเงินเพื่อที่จะลง ลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน อยู่ทางด้านหลัง หรือด้านหน้าก็ได้ไม่จำเป็น ลายมือชื่อ ก็คือลายเซ็นหรือว่าลงชื่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลักฐานอื่นๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เอกสารประกอบในการพิจารณาว่าความ